วันนี้อยากกินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ จึงจัดสรรหาวัตถุดิบมาทำ วันนี้ Mancook ขอเสนอเมนู น้ำยาป่าตีนไก่ ไก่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  ขั้นตอนแรก เอาพริกแห้งไปแช่น้ำ นำมาปั่นกับน้ำเปล่า ปั่นเสร็จใส่กระเทียมหอมแดงที่ต้มไว้ลงไป ปั่นต่อ สุดท้ายเนื้อปลาลงไปปั่นอีกรอบ เป็นอันเสร็จสิ้น นำมาเทลงหม้อน้ำปลาร้าที่เราต้มและกรองก้างปลาออกแล้ว เทลงไป ยกขึ้นเตา จากนั้นนำกระชายข่ามาตำ ใส่ลงไป เอาข่ามาทุบ ทุบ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 ลงไป ใบมะกรูด ลงไป ใส่เยอะก็หอมเยอะ จากนั้นคนไปเรื่อยๆ หอมปลาร้า จากนั้น เทตีนลงไป บวกลูกชิ้นปลาเพิ่มไปด้วย กระชายไปอีก มนุษย์อีกรอบ รอเดือด ว้าเดือดและ เดือดเหมือนไฟในนรกเลย กลิ่นปลาร้าตีจมูกเลย ขนมจีนวางลงไป ราดน้ำยาลงตามใจชอบ น่ารับประทานสุดๆ ดูดิ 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 ไปชิม
เสร็จแล้วนี่น้ำยาป่าเรานะมาดูนี่ดูใกล้ เราใส่เท้าไก่นะดูเส้นดิเส้นนี้ทำสดนะครับ หอมปลาร้ามากนัวมากเลย <coughs> นัวหอมแล้วก็กระชายเนี่ยขึ้นตีขึ้นมาเลย ช่วงนี้โควิดนะครับกระชายต้องกินกระชายเยอะขิงเยอะนะ สุดยอด